สวัสดีค่ะ วันนี้มีเครื่องดื่มมาฝากสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ หลายท่านที่ชอบดื่มชานะคะ ขาดไม่ได้เลยต้องดื่มทุกวันบางคนนะคะ วันหนึ่ง2-3 แก้วเลยนะคะ แต่สิ่งที่คุณดื่มเข้าไปนะคะ มากับความอร่อยเคลือบแฝงมาก็คือโรคไขมันความอ้วนและก็เบาหวานเห็นไหมคะเขาจะมีน้ำตาลเยอะไหมคะแต่วันนี้นะคะที่มาแนะนำนะคะ คุณยิ่งดื่มยิ่งทำให้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็หุ่นดีด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือ SM ชานะคะ SM ชาตัวนี้ยิ่งคุณยิ่งดื่มเข้าไปนะคะ อร่อยด้วยนะคะ ได้รสชาติที่อร่อยนะคะ และก็หุ่นของคุณนี้ด้วยที่สำคัญนะ ช่วยให้คุณมีผิวสวยด้วยเห็นไหมคะ ทั้งหุ่นดีแล้วก็ผิวสวยแล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บให้คุณเลยนะคะ วันนี้นะคะ แก้วต่อไปถ้าคุณต้องการที่จะดื่มชาที่รสชาติที่อร่อยอร่อยขอให้คุณเปลี่ยนมาเป็น SM ชาของ TSW เท่านั้นนะคะ จะช่วยให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงผิวที่สวยแล้วก็ที่สำคัญหุ่นคุณ fit firm ด้วยนะคะ